สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับพระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมาเนาะครับเนาะตอนนี้อยู่วัดแล้วครับผมครับมากราบนมัสการปู่ห้าแปดนำกันครับปู่ว่าครับมีแนวทางจากอยุธยาเนาะครับพี่น้องครับเป็นชุดล่างอย่างเดียวครับ อ่า ล่างอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะครับปูว่าเพิ่นเป็นเซียนจากทางอยุธยาครับส่งมาให้เนาะครับเนาะครับเอาปูว่ารับครับผม เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน ไปรับชมรับฟังน้ำกันครับพี่น้อง กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพรเจริญพรว่าจัง
ครับผม
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ได
ครับปู
อืม
ครับ
ว่าจังได
ไอ้ที่เพิ่นส่งมาให้ปูนี่จากอยุธยาบ่ปู
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่จังซั่นล่ะแต่ว่าก็บ่เห็นหน้ากันจักเที่ยนะ
โอ้ ครับปู
แต่ว่าเพิ่นส่งเลขมาว่า
<laughs> ครับ
แจ้งออกให้แน่ว่าซั่น
ครับปู
แยกออกให้แน่เพิ่นแยกบ่เป็น
ครับ
ของสูตรของเพิ่นนี่มันได้มาจังซี่แต่ว่า
อืม ครับ
มันออกตลอดเพิ่นว่าจังซี่เนาะแต่ผมผมแยกบ่เก่งเห็นปู่
ครับผม ครับปู
เห็นปู่แยกเลขได้เก่งก็เลยเอามาให้
อ่า ครับโอ้เพิ่นส่งมาให้ปู
บาดนี้ชุดล่างนี่เพิ่นว่าชุดล่างนี่
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวเออล่าง
อ่าครับท่านผู้ชมครับเป็นชุดล่างอย่างเดียว
บ่ บ่ต้องเอาเลขเคียงนะเอาจัดเลยนะ
อ่าจับเลยครับปู
จัดเลย
ค่ะปู่
ครับ
เด็ก
อันนี้ปูครับผมเอาเนี่ยครับผมแนวทางจากอยุธยาเด้อครับปูเพิ่นมาครับ
ย่า สิบหก
อ่าจากทั้งพุ่นเพิ่นส่งมาให้ปูครับ
สิบหกกอย่อ
เพิ่นมาให้ออกน้ำบ่ครับปู
บัว
เอาครับท่านผู้ชมเนาะ
ปิดเป็นที่ลับ
อ่าเป็นที่รับปูว่า
แต่ว่าให้
ให้แนวทางมา
ให้ให้แอดมินเอาไปออกอยู่
อ่าเพิ่นให้แอดมินเอาไปลงอยุ่มบ่ปู
ผู้ อนุญาตอยู่
ครับผม
บ่บอกสิเพิ่นว่าเอาไปเลยเอาไปเป็นสะพานบุญเลยอืม
ครับกับ อ่าก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นนะปูเนาะครับปูปูที่เอ่อที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้ครับท่านผู้ชมครับครับสำคัญกับกราบขอบคุณขอบคุณปูนี่แหละครับผมที่แบ่งปันนะครับพี่น้อง
หกห้า มาแจกไปเลย
ล่างอย่างเดียวบ่ปู
ล่างอย่างเดียว
ครับ
เขียนไว้นี่ก็ได้ล่างอย่างเดียว
อ่าครับ ล่างอย่างเดียวปู
บ่มีบน
ครับผม
กลุ่มนี่ ไผมักตัวใดก็จัดเลยเด้
อ่าเป็นชุดล่างอย่างเดียวครับปูวาครับพี่น้อง
อย่างสิเนี่ยอย่างตัว
อ่าครับแล้วยังปู
อย่างอ้าวจังซี่ล่ะเนาะ
อ่าครับผม
เขียนจังซี่ทีเดียวเนาะคำว่าเดียวเนาะ
อ่าครับผม
ค่ะ
ก็เป็นหยังปูอ่านี่ครับ
ผู้
ล่าง
ผู้เก่งแต่คณิตศาสตร์ <laughs> ภาษาไทยอยากตกแน่อยู่
<laughs> อย่างเดียวนะครับว่าเป็นนะครับผมตกออ่างกับว่าเป็นหยังครับนะครับท่านผู้ชม
จับปู
พอตัวเลขมันถูกแล้วค่ะปู่
ธรรมดามันจะมีออ่างนี่นะ
อ่าแมนครับปูอ่า
ปู บัดเขียนไปแล้วมันจัง จังคือพ่อ
นี่แหละครับผม ครับ
มันจังขังเนาะ
จังขังปู
<laughs>
<laughs> เอฟ ซีบางคนก็
อันนี้เพิ่นว่าส่งมานี่ให้ปู่จับออกให้เด้อนี่เด้อปู่เลยจับออกมามันก็ได้
ครับ ครับ
มันก็ได้ชุดซาซาของเฮานั่นล่ะ
ครับปู
สี่หนึ่ง
ครับ
จับออกให้แน่ปู่เพิ่นว่า มันมาเข้ากันกับหลุดกับเลขเมียงนอกก็ได้จังได๋จังมันพัวพันกันอีนงตุงนังอยู่นี่
เอาสี่หนึ่งตรงตรงรับเมืองนอกนะปูเนาะ
สี่หนึ่งสี่สี่นี่ก็แม่นยังว่ามันมาจับกันมา
อ่าสี่หนึ่งซีซีตรงรับเมืองนอกชุดล่าง
เอามาถอดให้เล่าซื่อๆดอก
ครับ
แต่ว่า
อืม
เอาออกอากาศได้บ่เอาเลยแล้วว่าตามสบาย
ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกน้ำเพิ่นแม่นบ่ปู
เพิ่นบ่ให้ออกน้ำเพิ่นบ่ให้บอกชื่อเพิ่น
ครับปู
อันนี้ก็มาอีกก็ดีตัวมันสำคัญ
เอามาอีกระบบปูสามแปดแปดสามจะมาสามแปดอีกบ่เนาะ
มันจะมาสามแปดกับ มากับมาลางคือเก่านั่นล่ะ
<laughs> ครับปู
มันสิมีสถิตออกมาแล้วมันนี่อยู่ อยู่เก็ตโค
ครับ
ไผมักตัวใดก็จัดตัวใดบ่มักก็ผ่านไป
ครับปู
บ่ต้องว่า บนน่ะหน้ามีตารางอย่างเดียวเขาเจ้าให้มาว่าเป็นรางเด้อชุดนี้
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าให้แต่ตัวเลขมาดิปูนี่เป็นผู้มาจับเองนี่เขาเจ้าจับบ่เก่งเขาเจ้าว่า
โอ้ ครับ
ให้ผู้เป็นผู้จับเด้อว่าซั่น้
โอ ครับ
เขาเจ้าว่า ผมส่งมาตัวเลข
ส่งตัวเลขมาให้ปู ครับ
ให้ว่าคันแม่นบั้งไฟก็ส่งมือมาให้ผู้เฮ็ดเป็นผู้เฮ็ดบั้งไฟนี่แหม
อ่า ครับผม
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดมือเป็นอยู่
<laughs> อ่าเฮ็ดมือเป็นอยูเนาะปู
แต่ว่าเฮ็ดบั้งไฟบ่เป็น
ครับ
เฮ็ดบ่ได้มีแต่แตก
อืม
บ่ขึ้น ได้ส่งมา
ครับ
ก็เลยมาเอาเฮ็ดให้แน่ลงให้แน่
ครับปู วิ่งน้ำบ่ปู
วิ่งกับซี่นี่คือเก่านั่นล่ะ
โอ้ตรงกับรับเมืองนอกได้เนาะปูเนาะ
ตรงกันคือเก่าเออ วิ่ง วิ่งกับซี่คือเก่านั่นล่ะ
ครับตัวเด่นนี่ตรงกับรับเมืองนอกร้านซาปูครับท่านผู้ชมครับ
สามสี่ตัวมันตรงกัน
อืมมี ซี หนึ่ง ซี ซี นี่ตรงกันปู ครับ
บังเอิญกับแมวก็จับก็ตรงกันโอ้ไปกันน้ำกันนี่ซี่หนึ่งนี่ให้ว่า
อืม ครับ
อย่าอันเด้อเจ้ามือซี่หนึ่งผู้ใดก็อย่าอันเด้ออันผู้ขายนี่ลอตเตอรี่หมดแล้ว
ครับปู
ขันอยู่ทั้งนี่ทั้ง
ซี หนึ่งเลยบ่ปูตัวเน้น
ทั้งบ้านบ่เฒ่าอาจจะยั่งอยู่
ครับ
ซี่หนึ่ง
ซี หนึ่ง
ลอตเตอรี่อาจจะยั่ง
ซี หนึ่ง ซี ซี นี่เด่นร่องบ่ปู
เป็นร่อง
ครับ
ตัวนี้ก็ล่องมาอีกมันมาตัวเดียวกันเลย
ครับซีแปด ครับ อ่าครับ
หาซื้อลอตเตอรี่ให้มันได้เด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับปู
ค่ะ
เฝ้าหาที่หนึ่งเฝ้าตัวเฝ้าหาก่อนตำสรุปว่า นี่ล่ะเลขล่างอย่างเดียว
ครับปู เอาปู ครับ กลับน้ำมาปูหรือตรงๆครับผม
เขาว่ามาปูจับมามันก็มาจังสี่สิกลับบ่กลับก็แล้วแต่
อ่าจะแล้วแต่ตะวันเน้นตรงๆเนาะปูเนาะ
เออ เออเน้นอืม
ครับ
เดี๋ยวแต่ เอฟ ซี สิกลับบ่กลับ
อยุธยาเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้ปูครับ นะครับเนาะเพิ่นว่า บ่บ่ให้บอกให้ปูครับให้แนวทางแอดมินได้
ขันมันเข้าก็ได้ตลอด
ได้ตลอดที่ครับปูเพิ่นว่า
เขาส่งตลอดแล้ว
ส่งอันนี้เป็นล่างอย่างเดียวเนาะปูเนาะ
อืม
ครับ
เพิ่นเพิ่งส่งมาให้เป็นงวดแรกบ่ค่ะปู่
นี่แหละหัวตะทรงหมดแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเบอร์โทรปู่เพิ่น
อ๋อค่ะ
ครับผมอืม
เอาอันนี้ออกให้แน่นั่นนะ
ครับ
คือจังอันคนนอนหน้าเอาเกตซีมาให้ละเอาเกตซีออก้ให้แน่ปู่มีคู่เดียว
โอ ครับ เจ็ดสี่
ได้เอาลงไปเป็นเกตซี
บอครับปู
ของคนนอนหน้าดิให้เกตซีมาคู่เดียว
อืม
เขียนลงไหม
ครับ เอาปู อันนี้จากคนนอนหน้าโทรหาปูติปู
คน แม่น
เอาครับ
หลายมือแล้วดิ
ล่างบ่ปูเพิ่นให้เพิ่นบอกว่าเป็นล่างบ่
เพิ่นบอกตัวเดียวมาเพราะเพิ่นว่าล่างมาบน
เอาครับ
เพิ่นบอกมา ตัวเดียวแขนแขนเลยปู่ว่าซั่น
อืมคนนอนนา
เกตซีนี่เพิ่นให้มา
อ่าครับปูเอาครับตรงนั้นก็ได้ครับ
เกตซีเอาต่อกันมานี่เรามันจังมา
ล่างบ่ปู เป็นล่างคือกันบ่ครับ
จักบ่เข้าใจ
เพิ่นฟันให้ตัวเดียว
ฟันเอาเพิ่นมาตัวเดียวจังซี่
อืม
เอาครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเพิ่นฝากมาเนาะค่ะ
เพิ่นบ่ว่าตัวละเพิ่นฝากมาไหมเพิ่นโทรมาไหม
อ่าเพิ่นฝากมา อ่าครับท่านผู้ชมนี่ครับ
โทรมานี่
แต่ว่าเพิ่นให้ลงได้มาปูเพิ่นบอกไว้ปู
เออเพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเอาลงไหม
โอ้เอาท่านผู้ชม
เพิ่นว่าเอาลงให้ผมแน่ปู่
<laughs>
ผมมีเลขตัวเดียวซั่นล่ะสิฝากปู่
อ่าจากอ่าคนนอนหน้าครับพี่น้องปูว่า
เจ้า เจ้าคือหูจัก
อ่า
ก็เห็นเบอร์โทรปู่ว่าซั่น
ครับผมนี่ครับเพิ่นโทรมาหาปู ครับ เพิ่นฝันได้บ่ปูเจ็ดสี่เนี่ยคนนอนหน้าเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นฝันนั่นล่ะ
โอ
เที่ยว้ก่อนเพิ่นได้เพิ่นฝันได้นี่เพิ่นเพิ่นถืออยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่น
อืม
เที่ยวฝันมันประเขาเลขกับเลข้เพิ่น
โอ เพิ่นเลยโทรมาให้ปูไอ้
อืมเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่ทั้งกาฬสินธุ์เพิ่นนั่นเพิ่นบอกอยู่กาฬสินธุ์สารคามทั้งพุ่นล่ะ
ให้
ลืมแล้ว
เอาท่านผู้ชมอ่าท่านผู้ชมครับปูวานนี่ครับ แต่ว่าย้ำด้วยครับจากอยุธยาครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับ ชุดล่างอย่างเดียวนะครับเนาะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม แปด แปด เก้า สี่ แปด หก เก้า ศูนย์ สองครับถ้าวิ่งวิ่ง สี่นะครับนี้เป็นชุด ชุดล่างนะครับพี่น้องเน้นที่ สี่ หนึ่ง
เริ่มมาได้เอา
ครับ
ไม้เอกใส่อันนี้
อ่า ครับปู เพิ่นเน้นที่ สี่ หนึ่ง สี่ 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 กับตัวร่องนะครับตรงกับรับจากเมืองนอกเด้อครับพี่น้องนี่ครับ
มันถือกันหมดแล้วนี่
ตัวปูเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้
สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ แปด อ่า สาม แปด แปด เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง นี่ตกกันตัวร่องพิจารณาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับชุดล่างอย่างเดียวอันนี้คนนอนหน้าโทรหาปูครับเพิ่นว่าอยากให้เพิ่นว่า ฝันได้เจ็ดสี่ตัวเดียวก็ลองพิจารณาเบิ่งเอานะครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับแคปหน้าจอพี่น้องครับตามนี้ครับผม กราบขอบบุญขอบคุณปูเด้อครับแล้วก็กราบขอบคุณปูแล้วก็ขอบคุณปูที่เพิ่นให้แนวทางปูมา
คน คนนอนหน้าให้มาแล้วก็มันถึกจักสิโทษ
ครับ ก็ตามนี้เนาะครับท่านผู้ชมนะครับปูวาจากอยุธยาครับพี่น้องครับเป็นชุดล่างอย่างเดียวครับเอาแล้วก็คนนอนหน้าครับ เพิ่นฝากให้ปูวาฝันได้ตัวเดียวเท่านั้นเจ็ดสี่นะครับเนาะครับเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเงินไหลน่องท่องเลยครับทุกท่านครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ